รอสักครู่นะครับผมขอเช็คไมค์สักพักหนึ่งนะ รอสักครู่นะครับ ผมขอเช็คไมค์ก่อนนะครับผม รอสักครู่ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอเค น่าจะได้ที่แล้วนะครับ สวัสดีครับผมนะยินดีเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary นะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมนะเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary ครับ วันนี้นะเรามาวิเคราะห์หุ้นสดๆกันในช่วงของเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยนะครับผมนะซึ่งเราจะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส 3 ทุ่มนะครับผมนะ ในวิเคราะห์หุ้นสดๆกันในช่วงเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยนะครับ นะเราจะมาเจอกัน อาทิตย์ถึงวันพฤหัส 3 ทุ่มนะครับผม นะเอาละครับผมวันนี้นะหุ้นที่เราจะมาพูดถึงกันนะก็คือหุ้น AEON นะหรือคือหุ้นบริษัท AEON ธนสินทรัพย์นั่นเอง นะครับผมซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวพวกการเงินหลักทรัพย์นะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นให้บริการสินเชื่อรายย่อยนั่นเอง นะกับลูกค้าหลายๆประเภทอย่างเช่นพวกบัตรเครดิต นะสินเชื่อส่วนบุคคล นะครับผมนะพูดง่ายคือพวกบัตร AEON นั่นแหละนะคือหุ้นตัวนี้ นะครับผมนะบัตรเครดิต AEON นั่นนะหุ้นตัวนี้นะครับ นะเราไปดูราคากันดีกว่าครับผม นะเราไปดูราคากันสักหน่อยครับ นะในตัว AEON ตัวนี้นะครับผม นะราคาของเราเนี่ย นะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับผม นะ ไหนผมจำ สัญลักษณ์หุ้นไม่ได้ชื่อยาวจัด นะ AEON AEON นะตัวนี้ นะเอาละครับผม AEON นะครับผมนะตัว AEON ตัวนี้ถ้าดูตามทฤษฎีดาวแล้วนะครับ ถ้าดูตามทฤษฎีดาวเนี่ยเราถือว่าตัวนี้เป็นหุ้นขาลงเนื่องจากเกิด นิวโลเกิดขึ้นนะมันเกิดนิวโลเกิดขึ้นเราก็ถือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย เป็นหุ้นขาลงนะครับ นะมันเกิด นิวโลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย เป็นหุ้นขาลงนะผมเป็นหุ้นขาลง นะเนื่องจากหุ้น AEON ตัวนี้เกิดนิวโลเกิดขึ้นแสดงว่าหุ้นตัวนี้น่าจะเป็นหุ้นขาลงนะครับ เราไปดู Elliott Wave กันบ้าง ใน Elliott Wave ตัวนี้นะครับใน Elliott Wave ตัวนี้โหย้อนไม่ไกลเหลือเกิน นะหาจุดต่ำสุดกันก่อนนะครับผมจุดต่ำสุดที่เคยน่าจะเป็นตัวนี้ นะจุดต่ำสุดนะ น่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ นะ จุดต่ำสุดที่เคยน่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าต่ำนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยหุ้น AEON น่าจะ เป็นขาขึ้นแนวนี้ นะ ตรงไหนสูงสุดนะ ตรงนี้เคยสูงสุดมาก่อน มาตรงนี้ แล้วก็มาตรง นี้ตรงนี้ นะฮะ แล้วค่อยไปตรงนี้ นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเวฟ5นะครับนะแล้วก็ลงมาเป็นเวฟ A ถ้าตรงนั้นเวฟ5ตรงนี้ก็จะเป็นเวฟ A ครับ ตรงนี้เป็นเวฟ A ตรงนี้เวฟ B แล้วก็จะมีเวฟ C อยู่ ในอนาคตอันใกล้ นะนี่น่าจะเป็นหุ้น AEON น่าจะเป็นแบบนี้ นะเราไปดูกันดีกว่านะ ถ้าเราเล่น AEON ในตอนแรกๆนะครับผมเล่น AEON ในตอนแรกๆนะเราเล่นในหุ้นแบบนี้ถูกไหม AEON มันมาแบบนี้ เล่น AEONTS ในตอนแรกๆนะครับ นะถ้าเรามาอยู่ดีมาเข้าเล่น AEONTS ตอนแรกๆนะ เราจะมาซื้อขายกันตรงไหนนะครับผมเราจะมาซื้อขายกันตรงไหน นะ ถ้าเราเล่น AEONTS ตอนแรกๆนะครับผมนะหุ้นเป็นหุ้นขึ้นแบบนี้นะครับผมนะ สันนิษฐานไว้ก่อนครับว่าหุ้นนี้คือหุ้นเวฟ1นะถ้าหุ้นขึ้นแบบนี้นะครับผมนะสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันเป็นเวฟ1นะเราต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเวฟ1นะครับ นะ สันนิษฐานไว้เลยครับเป็นเวฟ1นะเพราะนั้นเวลาผมเล่นหุ้น AEONTS อย่างนี้นะครับผมนะ ผมก็ต้องสันนิษฐานว่าตรงเนี้ยเป็น พอขึ้นไปปุ๊บลงปั๊บนะครับผม นะ ตอนลงเนี่ยนะครับผมนะ ตอนนั้นเนี่ยนะตอนนั้นเลยนะผมต้องสันนิษฐานตรงนี้ว่าเป็นตรงนี้เป็นเวฟ1ถูกไหม พอผมสันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นเวฟ1เนี่ยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไป จุดที่ ซื้อง่ายที่สุดถ้าเกิดไม่รู้ว่าเป็น หุ้นขาขึ้นจะขึ้นไปถึงไหนหรือขาลงจะลงไปถึงไหนเนี่ย ง่ายสุดคือซื้อที่ New High New High เนี่ยง่ายสุดเลยนะครับผม นะจุดที่จะซื้อเนี่ย นะแต่หุ้นตัวนี้เนี่ยนะสมมุติตรงนี้เราบอกว่าอยู่ดีมันเป็นหุ้นขาขึ้นมาตั้งแต่เปิดตัว ถูกไหมถ้ามันเป็นหุ้นขาขึ้นมาตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเวฟ1ครับผมนะน่าจะเป็นเวฟ1นะ น่าจะเป็นเวฟ1นะครับผมนะงั้นตรงนี้ผมจะสันนิษฐานว่ามันเป็นเวฟ1ครับเวลามันลงมาเนี่ยผมก็จะช้อนซื้อวันที่ เวฟ2นั่นเอง นะ ผมจะช้อนซื้อที่เวฟ2นะครับ นะผมจะช้อนซื้อที่เวฟ2ก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ยเวฟ2ก็จะอยู่ที่ราคานะจุดแรกนะที่มันจะเป็นเวฟ2จุดแรกที่เป็นเวฟ2คือ 0.382 เท่าครับผมตรงนี้ หรือคือราคา 35.1 บาท จุดที่2นะจุดที่2ที่จะเป็นเวฟ2นะครับผมจุดที่2ที่จะเป็นเวฟ2เนี่ย ก็คือราคา 0.618 เท่านะครับผม 0.618 เท่า นะหรือก็คือราคาประมาณสัก 26.2 บาท นะซึ่งผมก็จะช้อนอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ผมจะช้อนอยู่ประมาณตรงที่ 0.618 เท่าเนี่ย นะแล้วก็อาจจะดูว่ามันก็ลงแล้วมันก็ขึ้นถูกไหมผมก็ช้อนตรงนี้แหละ 0.618 เท่านะครับผม นะ 0.618 เท่านะแล้วผมก็พอมันขึ้นปุ๊บผมก็คิดแล้วว่าตรงนี้เนี่ย มันก็จะจบเวฟ2แล้วนะครับผมก็จะไปรอซื้อที่เวฟ3ครับ นะ ซึ่งเวฟ3ที่ผมรอซื้อเนี่ยมันก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก 1.618 เท่าถูกไหม ผมซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ26 บาท wave 2ผมซื้อที่26บาทนะ แล้วผมจะไปขายเนี่ย ผมจะไปขายที่จุดแรกนะ คือ 1.618 เท่า หรือก็คือประมาณสัก 68.6 บาท ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะ mark wave 2เอาไว้ เอ้ย wave 3นะ mark wave 3เอาไว้ตรงนี้นะครับผมนะ แต่หุ้นตัวนี้เป็นยังไงครับนะ หุ้นตัวนี้เนี่ย ถ้าดูราคาเนี่ยนะ มันก็จะขึ้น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  ไปถึงจุดหนึ่งก็คือจุด wave 1นี่แหละนะ เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับผม เกิดลงครับผม ลงนะ เกิดลงครับ เกิดลงอย่างนี้ พอลงอย่างนี้นะครับผม พอมันลงอย่างนี้นะครับผมนะ ตัวที่ผมสันนิษฐานเอาไว้ก่อนนะ พอมันลงเนี้ยนะ ตรงที่สันนิษฐานคือตีเส้นเขาเรียกว่าเราต้องมาตีเส้น trend line กันก่อนนะครับผม ตีเส้น trend line แบบนี้เลยนะ เอาตีผิดเส้นครับแป๊บหนึ่ง ตีเส้น trend line แบบนี้นะ ตีเส้น trend line แบบนี้เลยนะครับนะ เส้น trend line ตัวนี้บ่งบอกอะไรครับผม บ่งบอกว่าเส้นตัวนี้นะ เวลามันเป็นขาขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นตาม trend line แบบนี้นะครับผม ถ้ามันตัด trend line ลงมาปั๊บเนี่ย มันถือว่าเป็นขาเริ่มเป็นขาลงแล้ว มันจะเริ่มเป็นขาลงแล้ว พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับผม เนื่องจากผมตั้งเป้าขายเอาไว้ 1.6 นะ 68 บาทตรงนั้นเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ขายครับผม ผมก็ยังไม่ขายนะ ผมก็ยังไม่ขาย แต่มันอยู่สุด wave 1ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ทะลุครับผม แล้วมันอยู่ดีมันก็ร่วงลงมา แล้วก็ลงมาต่ำกว่า trend line ตัวนี้ พอมันลงมาต่ำกว่า trend line ตัวนี้เนี่ย ก็หมายความว่านะ ตรงนี้มันก็จะเริ่มกลับครับผมนะ แล้วตัวที่บ่งบอกว่ามันกลับตัวอีกเนี่ย มันก็คือตรงนี้ครับนะ เกิด new low อยู่ตรงนี้นะ เกิด new low อยู่ตรงประมาณตรงนี้ครับนะ ตรงนี้เนี่ยนะ สันนิษฐานไปเนี่ยมันมีสันนิษฐานอยู่2อย่างครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันยังไม่สุด wave มันยังไม่สุด wave นะ พอมันยังไม่สุด wave เนี่ย สิ่งที่เราต้องสันนิษฐานคือมันเกิดการย้อนราคาแบบนี้ครับ มันเกิดการย้อนราคานะครับผม มันเกิดการย้อนราคา หมายความว่าตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยมันไปสุดปุ๊บเนี่ย แล้วมันตกลงมาอย่างนี้นะ มีข้อสันนิษฐาน2อันนะครับผม มีข้อสันนิษฐาน2อันนะ ก็คือมันเกิดการย้อนราคากลับไป wave 1อีกรอบหนึ่ง นั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเกิดการทำ wave 2อีก1รอบนะ wave 2อีก1รอบนะครับผม เกิดการทำ wave 2อีก1รอบ ก่อนที่มันจะไปทำ wave 3นะ นั่นหมายความว่านะ มี2อย่างที่เราจะทำได้นะครับในตรงนี้ 1 ก็คือนะ cut loss ตรงนี้ทิ้งไป นะตรงที่ new low เนี่ยนะ cut loss ทิ้งไปครับผม นะหมายความว่าผมก็จะ cut loss ตรงนี้ทิ้งนะครับผมเนื่องจากมันเกิด new low เกิดขึ้น นะอย่างที่บอกไปตามทฤษฎีดาวเนี่ย พอมันเกิด new low เกิดขึ้นแสดงว่าหุ้นตัวนี้จะกลายเป็นหุ้นขาลงครับ จะกลายเป็นหุ้นขาลง นะจะกลายเป็นหุ้นขาลงนะหมายความว่าตรงนี้เราสมควรตัด cut loss ทิ้ง นะผมก็จะมา cut loss ที่ตรงนี้ครับ ราคาประมาณสัก31บาท ผมจะตัด cut loss หุ้นตัวนี้ที่31บาทครับเมื่อกี้ผมซื้อมา26บาท ผมจะ cut loss ทิ้งที่31บาทครับผม นะ นั่นหมายเนื่องจากมันเกิด new low แล้ว นะแสดงว่าหุ้นมันเป็นหุ้นขาลงแล้วครับผมนะและจุดที่ผมจะมาซื้อล่ะคือจุดไหนอย่างที่บอกพอมันผมพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บผมพิจารณาว่ามันเป็นหุ้น ย้อนราคาถูกไหมย้อนราคาจาก wave 1นะครับผมนะถ้าย้อนราคากลับไป wave 1หมายความว่ามันก็ต้องย้อน ตัวที่เราช้อนซื้อกลับมา wave 2ครับ หมายความว่าผมก็จะ mark ราคาจุดที่ผมจะซื้อ นะไว้ที่ wave 2ตรงนี้นะครับ นะไว้ที่ wave 2ตรงนี้นั่นก็หมายความว่าผมก็จะซื้ออยู่ประมาณแถวๆนี้ครับ นะประมาณสัก24บาท นะครับผม24บาทเนื่องจาก wave 2เนี่ย 18.75 ถูกไหม มันไม่ถึงนะมันไม่ถึงนะมันถึงแค่ประมาณตรงนี้นะครับผมนะแล้วมันก็ขึ้นนะพอมันขึ้นเนี่ยนะครับผมนะพอมันขึ้นมันจะเกิด new high อยู่นิดๆตรง23กว่าบาทเนี่ย นะเปิด new high นิดๆตรง24ประมาณมัน new high ตรงนี้ตรง24กว่าบาท ตรงนี้นะเพราะนั้นผมก็ช้อนซื้อตรงประมาณ24บาทตรงนี้แหละครับผม นะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น wave 2อยู่ตรงนั้นนะครับผม นะก็คือมันย้อน wave 2อีกรอบหนึ่งหมายความว่าผมจะช้อนซื้อหุ้น AEON ตัวนี้ได้อีกทีที่24บาทนะ24บาทนะครับผมนะ24บาทแล้วหุ้นตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับ นะหุ้นตัวนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะ หุ้นตัวนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะ แล้วผมก็จะขายตรงที่ นะขายตรงที่ นะผมก็จะขายนะครับผม ก็จะขาย นะ ผมก็จะขายตรงที่ 1.618 เท่านะครับผม หลังจากมันกลับมา wave 2แล้วนี่ถูกไหมมันก็ต้องกลับไปทำ wave 3ครับผม นะซึ่ง wave 3เนี่ยจุดแรกที่ผมจะขาย ก็คือ นะ 1.618 เท่าครับ นะหรือก็คือจุดนี้ นะ 68.6 บาท นะครับผมนะจุดที่2ที่ผมจะขายคือ 2.618 เท่าครับผมหรือคือจุดนี้นั่นเอง นะ 2.618 เท่า นะหรือที่ 99.6 บาท นะ จากราคาเท่าไหร่นะ24 บาทครับผม จากราคา24 บาท ผมจะมาขายได้ที่ราคานะ จากราคา24 บาทตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผม จากราคา ตรงนี้ นะ จากราคาปุ๊บนะ24 บาทครับผมช้อนซื้อที่24 บาท จากราคา24 บาทเนี่ยผมจะไปขายได้ที่ นะ ผมจะไปขายได้ที่ตรงนี้นะ 2.618 เท่า นะครับผมนะ99 บาทนะเมื่อกี้99 บาท นะ 99.6 บาทนะครับผมนะตรงนั้นคือจุดที่ขายเวฟ2ครับผมแต่หุ้นตัวนี้ก็ขึ้นต่อถูกไหมแต่ไม่ขึ้นถึง 3.618 เท่าที่130 บาทไม่ถึงนะครับผมนะ แสดงว่าผมก็จะขายได้ที่ตรงนี้แหละครับ นะ 2.618 เท่าหรือก็คือ 99.6 บาท จาก24 บาทนะครับผมจะขายได้ที่99 บาทนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาประมาณสัก4 เท่า 4 เท่า นะประมาณ4 5 4 เท่า4 กับ 5 เท่านะหมายความว่าผมจะได้กำไรอย่างนี้เนี่ย 300% นะครับผม 300% ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ นะ1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี นะประมาณ4 ปี 300% นะได้ 300% ภายใน4 ปี นะครับผมนะ 300% ภายใน4 ปี และตรงนี้ผมก็จะไปหาเวฟ4ครับ นะไปหาเวฟ4นะ จากหุ้นเวฟ2ตัวนี้ นะ เราก็ไปหาเวฟ4ครับ นะซึ่งเวฟ4จุดแรกที่จะลงไปถึงเนี่ยคือ 0.382 เท่า นะ 0.382 เท่านะครับผม นะหรือก็คือ 75.9 บาทนะนั่นผมจะช้อนซื้อที่ตรงนั้นนะครับผมนะถ้าหุ้นลงไปอีกเนี่ยมันก็จะลงมาถึง 54.1 นะ 0.618 เท่าแต่หุ้นตัวนี้ลงไม่ถึงนะครับผมนะนั่นหมายความว่าผมก็จะช้อนซื้อได้ที่ 0.382 เท่าหรือก็คือ 75.9 บาทนะครับ นะในเวฟที่4ในเวฟที่4นะครับ นะ สวัสดีครับคุณวรพงศ์นะครับผมสวัสดีครับ นะ ตรงนี้นะครับ นะผมก็จะช้อนซื้อได้เวฟที่4เนี่ย 75.9 บาทนั่นคือจุดช้อนซื้อในเวฟที่4ของผมในหุ้น AEONTS ตัวนี้นะในหุ้น AEONTS ตัวนี้นะครับผมในหุ้น AEONTS ตัวนี้ นะในหุ้น AEONTS ตัวนี้นะครับผมแล้วผมก็จะไปขาย นะผมก็จะไปขายนะครับผมไปขาย นะจุดขายของผมนะ จุดขายของผมเลยนะ ในหุ้น AEONTS ตัวนี้นะครับ จุดขายของผมในหุ้น AEONTS ตัวนี้คือจุดแรกครับผมจุดแรก คือ 1.618 เท่านะ 1.618 เท่าในเว็บที่5 1.618 เท่าครับ ในเว็บที่5 136 บาท ผมซื้อมาเมื่อกี้ เท่าไหร่เอ่ย ผมซื้อมาเมื่อกี้ประมาณสัก70เมื่อกี้เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ความจำปาทองโอโน นะประมาณ75 77 75 บาท นะสมมติเมื่อกี้ซื้อมา75 บาทนะผม นะตอนนี้จุดแรกที่ขายคือ136 บาทจุดที่2คือ 2.618 เท่า ก็ไม่ใช่ตรงนี้ 2.618 เท่าตรงนี้ นะ 2.618 เท่านะครับผมนะหรือก็คือ175 บาท จุดที่3ที่ขายก็คือตรงนี้ นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นะแถวๆนี้ นะจุดที่3ที่ขายก็คือ ประมาณ นะ 3.618 เท่า หรือก็คือ215 บาท นะ215 บาทนะครับผมนะ นั่นคือจุดสุดท้ายที่ผมจะไปขายนะคือ 3.618 เท่า หรือก็คือ215 บาทนะเมื่อกี้ซื้อมา75 บาทนะครับผม75 บาท ไปขาย215 บาท215 บาท นะนั่นคือจุดขายนะครับผม นะ ก็คือเราจะได้กำไรประมาณสัก เกือบ 200% นะเกือบ 200% ในหุ้นตัวนี้นะครับ นะได้กำไรมาเกือบ 200% นะในเวลาเท่าไหร่เนี่ย นะ1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี5 ปี เกือบ6 ปี นะเกือบ6 ปี 200% ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมว่าคุ้มไหม นะลองไปคำนวณกันดูนะครับผมว่าคุ้มไหม นะ6 ปี 200% ได้กำไรก็ยังถือว่าโอเคครับ นะไม่ขาดทุนก็ถือโอเคทั้งนั้นแหละครับผม นะถ้าไม่ขาดทุนแต่จะเป็นกำไรที่น่าพอใจไหมเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่ของใครของมันนะครับผมนะเนื่องจากความพอใจในกำไรเนี่ย แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับผม นะ เอาละครับผมนะนั่นคือเวฟที่5ครับนั่นคือเวฟที่5นะครับผมนะ จบ wave ที่5 wave ต่อไปคือ wave A นะครับผม wave ต่อไปคือ wave A กลายเป็นหุ้นขาลงนะเนื่องจากหุ้นขาขึ้นจบ wave ที่5แล้วต่อไปเป็น wave A นะซึ่ง wave A จุดที่ผม ช้อนซื้อนะเป็นจุดแรกก็คือ 0.618 เท่านะครับผม 0.618 เท่า นะหรือก็คือตรงนี้นั่นเอง นะจุดที่ผมช้อนซื้อคือ 0.618 เท่านะครับผมนะแต่ตรงนี้เนี่ยหุ้นลงเลยมาอีกนะครับผมลงเลยมาอีก นะแต่ถ้าตามระบบแล้วผมก็ซื้อแค่นี้แหละครับ 0.618 เท่าคือ134 บาท ผมก็ซื้อหุ้น ตัวนี้นะในเว็บ A ได้ที่ 134 บาทนะครับผม134 บาท นะได้ wave A ที่134 บาทนะครับ นะ นั่นคือจุดที่ผม ซื้อได้นะช้อนซื้อได้คือ134 บาท แล้ว wave B นะครับผม wave B ที่เราจะมาขายกัน นะ wave B ที่เราจะมาขายกันจุดแรกคือ 0.382 เท่า นะ 0.382 เท่าคือจุดนี้ 151 บาท นะ151 บาทนะคือนั่นคือจุดแรกที่เราจะมาขายกันนะครับผมนะ อันนี้ต้องยืนยันกันก่อนนิดนึงนะครับผมนะจนกว่าหุ้นมันจะลงเป็น new low เราก็ ยังจะบอกว่ามันจบ wave 2ซะทีเดียวเลยไม่ได้นะครับผมนะหมายถึงว่ามันจะจบ wave B เลยไหมเนี่ย นะอันนี้เนี่ย จะต้อง มามั่นใจกันก่อนนิดนึงแต่ถ้ามันลงขนาดนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังพอมั่นใจแล้วนะว่าตรงนี้น่าจะ ใกล้ๆจบ wave 2แล้วนะเราก็เอา indicator มาช่วยดูสักนิดหนึ่ง นะครับผมนะ indicator เข้าสู่แดนลบ MACD เข้าสู่แดนลบนี่ก็น่าจะ กลายเป็นขาลงแล้วนะครับผมน่าจะกลายเป็นขาลงแล้ว นะ MACD เข้าสู่แดนลบแล้วนะกำลังกลายเป็นหุ้นขาลงก็น่าตรงนี้ก็น่าจะจบ wave B แล้วนะผมน่าจบ wave B แล้ว ตรงนี้ก็น่าจบ wave B แล้วนะครับผมนะ 0.382 เท่า หรือก็คือ 151 บาทนะครับผม151 บาท หุ้น AEON ตัวนี้ก็น่าจบ wave B แล้วนะครับผมน่าจบ wave B แล้วกำลังจะลงไป wave C นะซึ่ง wave C นะครับผมซึ่ง wave C นะครับผมนะจุดแรกที่ wave C จะลงไปแตะนะครับผมจุดแรกที่ wave C จะลงไปแตะ นะจุดแรกเลยนะ ที่ wave C ตัวนี้จะลงไปแตะนะครับผมนะในหุ้น AEONTS ตัวนี้ นะ wave C จุดแรกที่จะลงไปแตะนะครับผมนะก็คือราคาที่ 1.618 เท่าหรือก็คือ 71.87 บาท 71.87 บาทนะครับผม 71.87 บาทนะประมาณตรงนี้นะนั่นคือจุดแรกนะครับผมนะจุดที่2ที่จะลงไปแตะนะถ้าลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะถ้าลงอย่างต่อเนื่องจุดที่2ที่จะลงไปแตะคือ 2.618 เท่า นะหรือก็คือ 28.8 นะ 28.8 นะครับผมนะ mark 28.8 เลขยากเหลือเกิน mark 29 แล้วกัน นั่นคือจุดที่2ที่จะลงไปแตะนะครับผมนะเพราะนั้นเรามาดูจุดแรกกันก่อนนะคือช้อนซื้อที่ จุดที่1กันก่อนนะจุดช้อนซื้อจุดที่1นะใน wave C นะใน wave C นะตรงนี้คือจุดช้อนซื้อจุดที่1นะผมจะให้เป็น buy one นะ buy one นะครับผม buy one นะ จุดช้อนซื้อจุดที่2นะครับผมนะ ตรงนี้ก็เป็น buy two แล้วกันนะกรณีที่จะถึงจุดช้อนซื้อจุดที่2ได้เนี่ยหมายความว่า หุ้น AEON จะต้องตกหนักมากๆเลยนะครับผมตกหนักมากๆเลย นะตกหนักมากๆเลย นะครับ นะแต่เอาละมีจุดช้อนซื้ออยู่2จุดนะครับผมนะเท่าที่เป็นไปได้นะผมนะเนื่องจากอีกจุดหนึ่งเนี่ย 3.618 เท่าเนี่ยมันติดลบไปแล้วนะไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผม นะเราก็จะมีจุดช้อนซื้อก็แค่2จุดครับ2จุดนะในหุ้น AEON ตัวนี้ ในหุ้น AEON ตัวนี้ก็มีแค่2จุดเอาล่ะผมมาสรุปหุ้น AEON ให้ฟังกันนะครับผมนะเรามาสรุปหุ้น AEON ให้ฟังกันนะ ในหุ้น AEON ตัวนี้นะครับผมในหุ้น AEON ตัวนี้นะ ตามทฤษฎีดาวแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นหุ้นขาลงนะเนื่องจากเกิด new low เกิดขึ้น ตามทฤษฎีดาวเราถือเป็นหุ้นขาลง เนื่องจากเกิด new low เกิดขึ้นนะครับ นะตาม Elliott Wave เนี่ยเราก็ถือเป็นหุ้นขาลงเหมือนกันนะแล้วผมดูแล้วเนี่ยหุ้นขาลงตัวนี้น่าจะจบ wave B แล้วกำลังมุ่งเข้าสู่ wave C นะครับผมกำลังมุ่งเข้าสู่ wave C ซึ่ง wave C เนี่ยนะครับผมนะแตะจุดแรกนะแตะจุดแรกที่ 1.618 เท่าก็คือ71 บาทนะครับผม71 บาท นั่นคือแตะจุดแรกที่71 บาทนะครับผม นะ ถ้าหุ้นนี้ลงอีกนะลงอีกเนี่ยจะไปแตะอยู่แถวสุดจุดที่2ก็คือ29 บาทนะครับผมนะแต่จะลงถึง29 บาทเนี่ยแสดงว่าลงหนักจริงๆนะครับผม ลงหนักจริงๆนะ เท่าที่คิดเนี่ยคือลงไปแตะ71 บาทถึง50 บาทอะไรพวกเนี้ย นะน่าจะประมาณนั้น นะแต่ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมต้องดูไปเรื่อยแต่แตะจุดแรกแน่ๆก็คือ71 บาท แตะ71 บาทเนี่ยแน่ๆนะครับผมในเว็บ C นะนั่นคือหุ้น AEON นะ AEON ธนสินทรัพย์นะหรือคือบัตรเครดิต AEON นั่นเองนั่นคือ AEON นะครับผม นั่นคือหุ้น AEON ครับ นะครับ นะหุ้น AEON ก็ตามนี้ครับ นะมีใครจะถามอะไรไหมครับผม นะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะรอสักพักหนึ่งนะครับผม นะเอาละระหว่างรอเนี่ยผมก็จะบอกไปด้วยนะเอาละครับผมอย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับผมนะ สามารถไปดูหุ้นย้อนหลังของผมได้นะครับผมนะสามารถไปดูหุ้นย้อนหลังของผมได้ที่ผมวิเคราะห์ย้อนหลังไว้ทั้งหมดนะเข้าไปหน้าช่องของผม Mao4K Diary นะครับผม เข้าไปหน้าช่องของผมนะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับผมจะเจอหมวด Education การเรียนรู้อยู่นะครับนะในตรงนั้นเนี่ยจะมี playlist เม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยอยู่นะครับนะกดเข้าไปในนั้นแล้วก็สามารถไปดูหุ้นย้อนหลังของผมได้ ทุกหุ้นที่ผมเคยวิเคราะห์มานะครับผมเข้าไปดูใน playlist ตัวนั้นได้นะครับ นะแต่ว่านะครับผมนะ หุ้นล่าวิเคราะห์หุ้นล่าสุดในช่วง7วันนี้นะครับผมนะ จะยังดูไม่ได้สำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องของผมนะ ก็คือไม่ได้ สมัครเป็นสมาชิกช่องของผมเนี่ยก็ยังอยู่ไม่ได้นะครับผมนะในช่วงวิเคราะห์ใน7วันล่าสุดนะครับผมนะ7วันล่าสุดเนี่ยตัวเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยเนี่ยจะดูได้เฉพาะสมาชิกช่องเท่านั้นนะครับผม นะก็คือผมจะสงวนไว้ให้สมาชิกช่องดูก่อนดูย้อนหลังกันก่อนนะ หมายความว่า พอไลฟ์ตัวนี้จบปั๊บเนี่ย คลิปตัวนี้เนี่ยจะดูได้เฉพาะสมาชิกช่องและภายใน7วันนี้ นะครับ นะ หลังจากนั้นเนี่ย คนอื่นก็จะเข้ามาดูได้นะทุกคนก็จะเข้ามาดูได้นะครับ นะรวมถึงนะในไลฟ์สดนี้ทุกคนก็ดูได้นะครับผมนะแต่คนที่พิมพ์แชทสดๆนะครับผมนะ เข้ามาเนี่ยก็คือจะมีแค่สมาชิกเท่านั้นนะผมนะแล้วผมก็จะบอกอย่างว่าเวลาไปดูหุ้นย้อนหลังแล้วนะครับผมนะ อยากให้ผมวิเคราะห์หุ้นอะไรจริงๆเนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้าใต้คลิปได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะ ไปว่าไปดูหุ้นตัวไหนแล้วแต่คอมเมนต์เข้ามาได้นะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ นะ ในหุ้นทุกตัวนะครับผมนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมนะรวมถึงว่าไปดูคลิปไหนแล้วเนี่ย นะ ราคาปัจจุบันเนี่ยราคาปัจจุบันของตัวหุ้นนะถึงราคาเป้าที่ผมบอกเอาไว้แล้วนะผมถึงราคาเป้าที่ผมบอกเอาไว้แล้วเนี่ย นะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมว่าให้ช่วยอัปเดตราคาเป้าต่อไปให้หน่อยนะครับผมนะ คอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะครับผม นะผมก็จะมาอัปเดตให้นะถ้าตัวไหนเนี่ย ผมสามารถบอกได้เลยผมก็จะคอมเมนต์กลับไปให้นะครับผมนะแต่ถ้าตัวไหนเนี่ยผมต้องวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูกันในช่วงของ เม่าคุงหุ้นเทคนิคที่เป็นดอยแบบนี้แหละครับผมนะเจอกันทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส 3 ทุ่มนะครับผม นะในช่วงวิเคราะห์หุ้นสดๆเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยนะครับ นะเจอกันนะ 3 ทุ่มนะเอาละนะหลังจากที่พูดมานานนม นะรู้สึกจะไม่มี คำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนะเพราะนั้นเนี่ยไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอจบการ live stream ไว้แต่เพียงเท่านี้นะในช่วงของวิเคราะห์หุ้นสดๆเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยนะครับผมนะผมขอจบการวิเคราะห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ เพราะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปติดตามผมได้นะทางช่อง Mao4K Diary นะครับผมนะถ้าชอบผมยังไงเนี่ยก็กด ไลค์นะครับผมนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะจะได้ มีแจ้งเตือนไปนะครับผมนะว่าผมกำลังไลฟ์อยู่นะครับผมนะ งั้นผมคงลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ